สวัสดียามมื้อเช้าจ้า พี่น้องจ๋าตื่นเช้าขึ้นมาต้องมาเป็นคนดัง คนดังซุมื้อ ทุกบ้านต้องมีคนดังเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวแล้วยายก็สิลาบหมู ไปตลาดมาได้หมูมาลาบพี่น้อง ได้ผัก ผัก มะนาว บักพริก ตับไก่ ปาท่องโก๋มาให้เด็กๆ มาทำการลาบหมูกันเลยเนาะจ้า ต้มหนังหมูใส่เกลือนำจ้า พู้นใส่ตะไคร้ใบบักกูดนำ นี่ ยายสิมักมาเฮ็ดเอาเองมันจั่งแซ่บ ต้มถิ้มไว้ ไปฟักหมูต่อจ้า หมู ยายสิมักฟักเอาเองค่ะ คันเขาบดให้เขาสิใส่น้ำมันให้นำ มันบ่แซ่บ เดี๋ยวยายสิฟักก่อน ฟักให้มันละเอียดเลยจ้ะพี่น้อง แหลกแล้วพี่น้องจ๋า ใส่หม้อกันเลย เอาไว้ท่ารวนนะ ระหว่างท่าต้มหนังสุกยายก็สิมาซอยผักท่า ผักก็ซอยแล้วจ้า หนังหมูก็ต้มสุกละ พักให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวสิมาซอย ไปรวนหมูกันเลยจ้า นี่ยายค้างไว้แล้ว รวนให้มันนุ่มๆจ้ะพี่น้อง บ่ต้องให้มันแข็ง แต่คันเราเฮ็ดสุกแรงมันก็สิแข็ง หนังซอยแล้วล่ะจ้า นี่มาปรุงกันเลย อันดับแรกใส่ผงนัว แนวมัก อู้แสง ช้อนหนึ่ง น้ำปลา ตามใจมักเด้อจ้า ขาดบ่ได้ สูตรไผสูตรมันจ้า สูตรยายใส่อันนี้ อย่าใส่หลาย ใส่พอดี ก็ข้าวคั่ว คั่วใส่สอง พริกใส่หลายบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นเผ็ด มียายมีเด็กน้อยนำ ใส่เผ็ดบ่ได้จ้า คนคนคน คนก่อนจั่งใส่ผักพี่น้อง โอ๊ย <coughs> กระเทียมดองท่วม ใส่กระเทียมดอง ทัพพีหนึ่ง แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า ผู้บ่มักก็บ่ใส่ ซิมก่อน แซ่บล่ะ นิดนึง อืม มาใส่ผักกันเลย นี่ลูกโดด หอมแห้ง หอมสด สะระแหน่ อืม หน้าตา หน้าตาก็สิบ่อันนี้ปานใดเนาะพี่น้องบ่เผ็ด กัดหน่วยใส่เอา นี่ หน้าตาลาบหมู มากินกันเลยจ้า พร้อมแล้วจ้า โหผักเต็มถาด นี่ ผักเคียงกะผักหนอก สะระแหน่ กะหล่ำ ตะไคร้จากสวน ไปกินกันเลยจ้า มาจ้ามา สวัสดีจ้า
สวัสดีครับมากินน้ำกัน
ลาบหมูลาบหมู เอายายจกให้นะ
เอานี่ละ
มาพี่น้องมา
ลาบหมูแซ่บ
มาคุยนำกัน มาคุยนำกัน
ๆมากินน้ำกันเด้อ
อืม ถ้าเบิ่งตังสิเรื่องเด้อ นัวบ่ เผ็ดบ่
แม่พริกขาวเว้ย
อืม
พริกแดงเลยเผ็ดเรียบร้อยเลย
พริกบ่เผ็ด พริกบ่เผ็ด
เด็กๆจะเฝ้า
ขอตัวไปกินก่อนนะจ้า เดี๋ยวยายกับบักหลากินเผื่อจ้า บ๊ายบาย <laughs>